Give it to me like.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ HelloQQ Smart Watch กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นำเสนอวิธีการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน QiFit กับนาฬิกา Smart Watch H สิบ Ultra นะครับ แต่ก่อนจะไปเชื่อมต่อนะครับ ดูปลั๊กที่เสียบกันก่อนนะครับ แนะนำกันทุกครั้งนะครับว่าปลั๊กที่เสียบควรใช้ปลั๊กที่มี output หนึ่งจุดศูนย์ แอมป์นะครับ มิฉะนั้นไฟมันจะแรงเกินทำให้นาฬิกามันเกิดความเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้ปลั๊ก ที่เป็นหัวตัดแบบนี้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ วิธีการใช้ก็คือเสียบเข้าไปที่ตัวแท่นชาร์จของเราก่อนนะครับ แล้วค่อยนำไปเสียบที่ปลั๊ก ที่อยู่ใกล้เคียงเรานะครับ หลังจากเสียบไปเรียบร้อยปุ๊บ ตัวแท่นชาร์จนะครับ ตัวเรียบอยู่ล่างนะครับ ตัวเว้าอยู่บนวางลงไปนะครับ แล้วก็นาฬิกาวางลงไปได้เลยนะครับ มุมไหนก็ได้นะครับ เสียบเข้ามาถ้าทำถูกต้องนะครับ มันก็จะติดขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นการชาร์จแบบนี้นะครับ หลังจากชาร์จเรียบร้อยนะครับ ก็ ถ้าใครยังมันยังใช้ไม่ติดนะครับ ก็ชาร์จให้ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับ มันอาจจะแบตหมดเกลี้ยงเลยนะครับ พอแบตมันติดแล้วมันก็จะมีหน้าจอเขียวๆขึ้นมาแบบนี้ครับ ระหว่างที่เรารอชาร์จนะครับ เรามาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันก่อนนะครับ แอปพลิเคชันจะชื่อ QiFit นะครับ คิว ไอ เอฟ ไอ ที นะครับ สะกดประมาณนี้นะครับ รูปภาพไอคอนก็จะประมาณนี้ครับ ดาวน์โหลดได้ที่ App Store Play Store หรือว่า Huawei Store ก็ได้นะครับ หลังจากเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเปิดแอปพลิเคชันนะครับ สิ่งแรกที่เขาจะขึ้นมาก็คือเป็นคำอนุญาตอธิบายการ ที่เขาจะขอใช้สิทธิ์ต่างๆนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนนะครับ เราก็กดยืนยันไปนะครับ แล้วก็มันจะมีข้อความอนุญาตเข้าใช้ทรัพยากรในเครื่องต่างๆนะครับ ตรงนี้ต้องอนุญาตนะครับ ถ้าไม่อนุญาตนะครับ มันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ หลังจากอนุญาตเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาแอปประมาณนี้นะครับ หลังจากเข้ามานะครับ เข้าไปเมนูที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วให้กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้เช่นเคยครับ ขออนุญาตการใช้ทรัพยากรในเครื่องนะครับ กดอนุญาต ขณะใช้แอปก็ได้ครับ กดไปครับ หลังจากนั้นจะขึ้นตัว ชื่อนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็คือ H สิบ Ultra นะครับ ขึ้นมานะครับ ก็กด เลือกไปนะครับ มันจะทำการเชื่อมต่อนะครับ หลังจากเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นนะครับ ชื่อรุ่นอยู่ด้านบน แล้วก็มีรายละเอียดของเครื่องต่างๆนะครับ เข้ามานะครับ บอกแบตเตอรี่ด้วยนะครับ สิ่งแรกที่ทำนะครับ เราไปเปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดก่อนนะครับ ก็เช่นโทรแจ้งเตือนนะครับ ก็กดเปิดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เช่นเดิมครับ ก็จะมีการขออนุญาตการเข้าใช้ทรัพยากรในเครื่องนะครับ การแจ้งเตือนข้อความนะครับ ตัวนี้ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้เราต้องไปเปิดที่แอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งแต่ละเครื่องเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน มันจะอยู่ในส่วนของแอปพลิเคชันในเครื่องนะครับ แล้วก็พวกสิทธิ์การอนุญาตต่างๆนะครับ ตัวนี้ของผมมันจะลิงก์เข้ามาเลยนะครับ เข้ามาตัวนี้สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือการอนุญาตให้เข้าถึงการแจ้งเตือนนะครับ ก็กดเปิดไปนะครับ อย่างโทรศัพท์ Huawei นะครับ ก็จะมีบอกว่า พวกนี้มันจะมีการอ่านและเข้าถึงการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ให้เรารับรู้ไว้ว่ามันจะใช้ทรัพยากรในส่วนนี้นะครับ ให้เราระวังว่าเราควรจะดูแล้วก็อ่านทั้งหมดก่อนนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ สิ่งที่เราเปิดไปนะครับ เราก็อ่านไปนะครับ จริงๆมันก็คือการแจ้งเตือนนะครับ ขออนุญาตการแจ้งเตือน กดตกลงนะครับ พอเปิดหมดแล้วเนี่ยทั้งทั้งหมดแล้วนะครับ เรากดกลับไปที่แอปพลิเคชันของเรานะครับ เข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนการแจ้งเตือนนะครับ ผมแนะนำให้เปิดเฉพาะตัวที่เราต้องการจะให้มันแจ้งเตือนนะครับ ถ้าตัวไหนไม่ใช้ หรือเราไม่ได้ลงแอปพลิเคชันก็ตามนะครับ ให้ปิดไปให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะ เช็คตลอดเวลานะครับทำให้แบตเตอรี่มันหมดเร็วขึ้นนะครับ ตัวไหนเราไม่ใช้เราปิดออกไปเลยนะครับ ก็จะเหลือตัวที่เราใช้บ่อยๆนะครับ หลังจากเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดกลับไปนะครับ ที่หน้าก่อนหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากเซตเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ เอ่อเป็นเรื่องการโทรและก็เสียงนะครับ ตรงนี้เราต้องไปเปิดที่ตัวเรือนนาฬิกาก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เปิดต้องไปเปิดนะครับ วิธีการเปิดนะครับ ก็ปัดลงมานะครับ กดที่รูปบลูทูธด้านบนสุดนะครับ อย่างนี้คือเปิดเรียบร้อยแล้วแล้ว เดี๋ยวมันจะขึ้นไอคอนมานะครับ รอสักครู่นะครับ พอขึ้นไอคอนมาเรียบร้อย ให้กลับไปที่ตัวโทรศัพท์ของเรานะครับ ไปที่เมนูบลูทูธหลักนะครับ เดี๋ยวเรารอสักสักพักหนึ่งนะครับ ให้ให้นาฬิกามันเปิดเรียบร้อยก่อนนะครับ อ่าเปิดขึ้นมานะครับ หลังจากเปิดเรียบร้อยแล้วเขาจะขึ้นมานะครับ H สิบ Ultra Bluetooth นะครับ บี ที นะครับ ก็กดเชื่อมต่อไปนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นส่วนการ เชื่อมต่อด้านมัลติมีเดียด้านมัลติมีเดียและการโทรนะครับ ก็กดไปกดอันนี้ก็บอกให้สิทธิ์การเข้าถึงรายชื่อติดต่อและประวัติด้วยนะครับ แล้วกดจับคู่ไปนะครับ หลังจากจับคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กลับไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีส่วนหนึ่งนะครับที่เราเพิ่มไปได้ก็คือ ส่วนผู้ติดต่อด่วนนะครับ ให้เราไปเลือกนะครับ ถ้าเราอยากได้สมุดโทรศัพท์ของเราเนี่ยให้ไปอยู่บน ตัวเรือนนาฬิกานะครับ รายชื่อในสมุดโทรศัพท์ให้เราเพิ่มนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมลองเพิ่ม พิซซ่านะครับเหมือนเดิมนะครับ พิซซ่าอร่อยๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมก็กดยืนยัน แล้วก็ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาก็จะทำการซิงค์นะครับ ข้อมูลนะครับ ไปยังตัว โทรศัพท์นาฬิกาของเรานะครับ สมุดรายชื่อก็เข้าไปอยู่ใน ในส่วนสมุดรายชื่อนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ถ้าเราไม่เซตนะครับ ตรงผู้ติดต่อเนี่ยมันก็จะว่างๆนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นมาเป็นพิซซ่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูในไหนๆเชื่อมต่อแล้ว หลังจากเชื่อมต่อเนี่ยเวลามันจะ sync กันนะครับ เวลามันก็จะตรงกันนะครับ ส่วนต่อมาที่เราจะพามาเซตนะครับ เนื่องจากหน้าจอตัวเนี้ยถ้าเราสังเกตเห็นว่ามันจะมันจะดับไวมากเลยนะ ปั๊บสักครู่เนี่ยก็จะดับละ เพราะว่ามันต้องการให้เราประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าใครอยากได้หน้าจอที่มีระยะเวลานานขึ้นนะครับ ให้ไปที่เมนูนะครับ อันนี้ผมพาไปรีวิวแล้วนะ ถ้าใครยังไม่ดูดูรีวิวพวกการใช้ shortcut ต่างๆนะครับ ไปดูที่ส่วนรีวิวได้ ตัวนี้ผมจะสอนการใช้งานนะครับ เข้ามานะครับ ไปที่เมนูระยะเวลาของหน้าจอนะครับ ผมจำชื่อแน่นอนไม่ได้ เดี๋ยวผมพาไปดู มันจะเป็นไอคอนขาวดำนะครับ เวลาหน้าจอสว่างนะครับ เห็นไหมครับว่ามันขึ้นแค่ ห้า วินาทีนะครับ แป๊บเดียวก็ดับแล้วนะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้อยู่ประมาณกี่วินาที ถ้าเราให้อยู่นานนะครับ แบตเตอรี่ก็จะหมดเร็วนะครับ ก็ผมก็แนะนำให้เลือกสัก สิบ วินาที หรือว่า ยี่สิบ วินาทีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่นี้ผมแสดงให้ดู ผมจะให้มันเปิดนานๆหน่อยละกันนะครับ เพราะเราจะได้เห็นหน้าจอง่ายๆหน่อยนะครับ โอเคครับ คราวนี้เวลากลับมาหน้าจอหลักมันจะไม่ มันจะไม่ดับรวดเร็วแล้วนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาตามที่เราตั้งไว้ ส่วนต่อมานะครับ ผมพาไปดูเมนูการอัพรูปภาพจากแอปพลิเคชันนะครับ ให้เลือกไปเมนูที่สามนะครับ หลังจากเชื่อมต่อนาฬิกาเรียบร้อยนะครับ พอเข้าเมนูที่สาม ตัวนี้ต้องต่อเน็ตด้วยนะครับ เขาจะทำการดาวน์โหลดนะครับแอปหน้าจอนะครับ Watch Face ต่างๆ มาเพียบเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูใกล้ๆเนี่ยก็จะมีแบบเขาเรียก category นะครับ ก็มีรายละเอียดให้ดูนะครับ มีฮอตที่สุดล่าสุด กลศาสตร์เจ๋งๆ ธุรกิจคลาสสิก จริงๆ เราเลื่อนดูตรงนี้ก็ได้นะครับ มันอันเดียวกันนะครับ เราก็เลื่อนไล่ดูนะครับ ชอบอันไหนก็เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดรูปการ์ตูนน่ารักน่ารักให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองโหลดกันนะครับ ผมกดเข้ามานะครับ อ่ะก็มีเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองอัปโหลดรูปที่เป็นรูปหมีนอนชายหาดนะครับ สนูบี้เนี่ยไม่ใช่หมี น่าจะเป็นหมานะครับ ก็กดติดตั้งไปนะครับ อันนี้เราต้องใช้เวลาสักสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาจะดาวน์โหลดรูปมาจากอินเทอร์เน็ตมาลงเครื่องเราก่อนนะครับ หลังจากนั้นมันจะถึงอัปโหลดรูปนะครับ จากบนเครื่องเราเนี่ยไปบนตัวเรือนนาฬิกานะครับ ก็ใช้เวลานะครับ อันนี้เราต้องรอมันดาวน์โหลดให้เสร็จเรียบร้อยกันนะครับ อาจจะทิ้งไว้สักพักประมาณ สิบห้า นาทีก็ได้นะครับ แล้วก็มาลองกดติดตั้งใหม่นะครับ หลังจากกดติดตั้งนะครับ ก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์การดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ แล้วนาฬิกาก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์การอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ผมต้องพูดว่ามันเป็นสัญลักษณ์การอัปโหลดแหละครับ เพราะว่ามันเป็นการอัปโหลดรูปขึ้นไปบนตัวเรือนนาฬิกานะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ แอปพลิเคชันนี้อัปโหลดรูปเร็วอยู่ครับ ไม่ต้องกรอเลยดี ไม่ต้อง fast forward นะครับ ไม่ต้องกรอไปเร็วๆนะครับ ก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นะครับ ก็จะเป็นรูปสนูปี้นอนดูดน้ำนะครับ นะครับ ก็อัปโหลดง่ายๆครับ แค่นี้เองนะครับ มาดูในส่วนการอัปโหลดรูปภาพของตัวเองนะครับ ให้ไปที่ wallpaper นะครับ อยู่เมนูถัดจากเมนูที่เป็นนาฬิกาเยอะๆนะครับ ก็กดเมนูถัดไปนะครับ wallpaper ตัวนี้นะครับ เราก็ไปเลือกรูปมานะครับ ผมจะลองอัปโหลดรูปที่เป็นรูป วิวรูปนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ clean clean นะครับ จะได้เห็น ตัวนี้เราก็ต้องไป crop รูปก่อนนะครับ crop เอาที่เรา เอาที่เราชอบนะฮะ อันนี้ผมลองสีสัน แล้วก็กด crop ตัดไปนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกตำแหน่งเวลาได้นะครับ เดี๋ยวผมดูว่าขยายเวลาได้ไหม ไม่ได้นะครับ ก็เลือกตำแหน่งเวลานะครับ ผมเลือกมาเป็นแบบนี้นะครับ สีขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ใครจะเปลี่ยนสีก็กดตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมเลือกสีขาวไปเพราะมันเข้ากับ รูปของผมนะครับ อ๋อ มันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครอยากเป็น ได้เป็นเข็มก็ปรับเป็นรูปเข็มได้ด้วยนะครับ อ่า ผมเลือกแบบรูปนี้นะครับ แล้วผมก็กดบันทึก พอกดบันทึก แอปพลิเคชันก็จะอัปโหลดรูปของเรานะครับ ขึ้นไปบนตัวเรือนนาฬิกานะครับ เดี๋ยวรอดูว่าสีสันที่เราอัปโหลดขึ้นไปนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าสีสันนะครับ ก็สดใสนะครับ เหมือนกับ รูปบนตัวมือถือของเรานะครับ แต่จริงๆตัวนี้ผมปรับแสงขึ้นให้ดูนะครับ ตัวนี้แสงยังไม่สุดนะครับ อ่ะ ลองดูใหม่นะครับ แสงก็ สีสันสดใสครับ หน้าจอดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นๆกันนะครับ ที่น่าสนใจเช่นพวกตัวเตือนอัจฉริยะนะครับ ก็จะเป็นตัวเตือนการนั่งนานนะครับ การแจ้งเตือนน้ำ การแจ้งเตือนการดื่มน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ ก็สามารถตั้งค่าเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวผมลองตั้งให้ดูนะครับ เปิดมานะครับ ก็จะเป็น แจ้งเตือนทุกๆกี่นาที สามสิบ นาที เริ่มกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ แจ้งเตือนทุกวันไหมอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็สามารถลองไปตั้งกันดูได้นะครับ แจ้งเตือนการดื่มน้ำ แจ้งเตือนการนั่งนานนะครับ โหมดห้ามรบกวนนี้ถ้าเปิดนะครับ จะไม่มีการแจ้งเตือนเข้ามาที่ตัวเรือนนาฬิกานะครับ ตัวนี้สามารถค้นหาอุปกรณ์ได้นะครับ ปรากฏไปอุปกรณ์จะสั่นนะครับ แต่ไม่ได้ส่งเสียงนะครับ สั่นหนักเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดถ่ายภาพนะครับ ตัวนี้กดเข้าไปก็จะเป็น ตัว มือถือของเราก็จะเป็นเปิดโหมดการถ่ายรูปนะครับ แล้วเราก็ไปกดถ่ายที่ตัว นาฬิกาครับ อันนี้เบสิกครับ ไม่ได้มีอะไร รูปแบบสภาพอากาศนะครับ ตัวนี้เราก็เลือกเป็นเซลเซียสอยู่แล้ว ระบบหน่วยก็สามารถเปลี่ยนได้ นะครับ รูปแบบเวลาจะตั้งเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ สิบสอง ชั่วโมงก็ได้นะครับ ลองไปดูเมนูอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้นามบัตรนะครับ ถ้าใครมีแอปพลิเคชันเหล่านี้แล้วอยากได้อยากใส่ คิว อาร์ code เรามาสามารถใส่ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปได้นะครับ ทำ คิว อาร์ code เป็นรูปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกใส่นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกเรื่องการบูตเครื่องการรีเซ็ตนะครับ ครับ และนี่ก็เป็นเมนูการใช้งานคร่าวๆนะครับ ในการตั้งค่าของ H สิบ Ultra นะครับ กับแอปพลิเคชัน QiFit นะครับ ครับวันนี้เราไปกันเร็วๆนะครับ เพราะว่าการใช้งานมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็เชื่อมต่อแอปพลิเคชันแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนการใช้งานอื่นๆสามารถดูได้ในส่วนของรีวิวนะครับ เรามีทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่มีนาฬิกานะครับ เราเข้ามาดูในส่วนนี้นะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ HelloQQShop นะครับ มีทั้ง Shopee Lazada TikTok Facebook ไลน์ แอด นะครับ เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสงสัยข้อมูลมากกว่านี้นะครับ สามารถรอดูในไลฟ์ได้ครับ ผมมีรีวิวในไลฟ์แล้วก็สอนการใช้งานในไลฟ์ด้วยเป็นบางอาทิตย์นะครับ ลองติดตามกันดูได้นะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ